เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิม วันนี้ก็ได้พา FC มา ลิ่นมายามมาโอ้ลม ทางน้องนิงพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือทางซุมอ้ายเพิ่นก็ คือในคลิปก่อนเสือได้เอาลงแล้วหาเนาะที่อ้ายเพิ่นมาฮอดมาถึงแล้วก็อยากมาแวะเยี่ยมยามถามข่าวทางครอบครัวของน้องนิงอ้ายเพิ่นว่าเนาะ ก็สิได้พามาโอ้มาลม กับน้องนิงมาสัมภาษณ์มาถามข่าวๆเนาะเนาะ คือว่าซุมอ้ายเพิ่นก็สิขอผูกแขนผูกคอต่อแขนให้ทางน้องนิงเพิ่นว่าเนาะ ก็สิได้พา FC เข้าไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะ
จักหน่อยสิบ่เห็น
ยูทูบเบอร์หลายๆช่อง
เจ้าน้อยมุนเข้ามานั่นนะเจ้าน่ะ
โอ้โหเก่ง
ตั้งอยู่นะ
เจ้ามือขาเจ้าย่างมาได้จ้ะ เจ้ามือขาคือย่างมาได้
เออย่างมาเจ้าได้เลยกัน
ขมือขาย่างมาได้เด้
มีโอกาสได้มา เพื่อนน้อง หลายคนที่อยู่ หนาลูกโตนนะครับ เล็กน้อย น้อยซื้อคนไหนผม
มาเยี่ยมมายามครอบครัวน้องนิงค่ะ มาเบิ่งหลานน้อยคนละเนาะ เบิ่งหลานน้อยเพราะเพิ่นก็อยู่สงสาร น้อยเพิ่นก็ช่วย เอาคือบ่มานั่ง
แขนเนาะ
ไปเจอเรา
เอาบุกแกนให้ไปเพิ่นนี่
ว่าเป็น
เป็นสุภาพบุรุษเฮ็ดบ่เป็น
เพราะอันนี้ว่าเฮ็ด
เห็นบ่เป็นเนาะ
แม่น คันเฮาเฮ็ดนี่เว้ยเอาปลูกมัดเบิดเลยแหล้วฮะ ปลูกเลยแหล้วจังมัดจังมัด
สองคนจับสองคนจับ
มันจะได้เสร็จไง
แม่น จังมัน
เอาเอามีดบ่
แต่ฮะหามีดมามึงอยู่ เพื่อนๆน่ะขึ้นเอาไว้
ใบยัง ไปเสียเงิน
เดี๋ยวเบิ่งไปหาผ้าให้เพิ่นก่อน
ตู้บอยอยู่ดีเบิดมือเฮ็ด เจ้าเอาขึ้นราคานะอย่าให้มันถูกกะ
เขาเป็นหัวใจลุงเลย เกี่ยวกัดรถ
กำลังเอามีด
อาจารย์เสร็จอาจารย์เสร็จ
เจ็ดสองสามเจ็ดพอแล้ว หัวก็ล้านหน่อยครับ
ทางทางนี้ได้สั่งว่าผัว
ผูกว่าอะไรผูกไว้แล้วนั่น
หยอกกันเลย
คันว่าทั้งนี้เพิ่นปลูกเพิ่นจะเอาเบิดเลยหาปุ่มปุ่มใหญ่เลยมัด
เลย
ข้าซ้ำสิบ่มันได้
เอาหัวเนาะ
ระวังระวังจัดบ่อยเอานี่วัด ถอย
ทางเราที่
อยู่กับไผอันนี้หากมาส่วนหนึ่งนี่นี่นี่หากมาส่วน
อันนี้อันนี้หากหากมาส่วนหนึ่งยังยังอีกสองสองส่วน หากมาส่วนหนึ่งยังอีกสองส่วนพวกยูทูบเบอร์นี่เพราะว่าพวกนี้มีสามส่วน
ช่องเส้นเนาะ
นี่ถือว่าหากมาส่วนหนึ่งนี่
แมน
เออก
ำลังเห็น
หากำลังหากำลังเริ่ม
เสือผูกแขนเป็นจะ
ย่างหากำลังเริ่ม บางคนกับพูนแล้วทาคอยแน่ป่ะ
อีหลาเพิ่นสิเมื่อยอุ้มน้องก่อน
แมน
ว่าเพิ่นก็บ่เคยบ่
นี่นี่
เออบ่เคยก็เคยเอาแล้วบัดนี้น้ำมือให้สิได้อุ้มด้วยแล้วบัด
น้ำมือจะเป็นแม่ผู้ที่สองนะเจ้าเนาะ
เป็นจะได้ไม่เห็นนะเห็นนะ
เอ้ยมันก็ แต่ลูกตัว
เอาเลยบ่
เดือมบ่
ไปแล้วมือหาเอามา ตัดไปตัดกระชอนไปเลย
ไปเลย
ไปมาคนเมืองเลย
เจ้าของเพจ
<laughs>
คนเมืองไม่ดีก็เลย
มือแท้
บ่เห็นแม่มึง
ของเพจบ่น เฮ้ยมันกล้องมันเด้งออกแล้ว
เปิดของเพลงไอ้ถ่ายกล้อง
เอาดีๆเด้อหามันเสีย
บ่เสียง่าย
ถึงเสียได้บ่นี่
รับประกันรับประกัน
พาบ่ดีถึงเสียได้เดี๋ยวหลังไง
เสียงน้อยคืออยู่ในยูทูบ
เสียงบ่เปลี่ยน
เอออ่าน เป็นสบายดีทุกช่อง ตามมาได้ฟัง
มันเอาตัวเองมีสามเลยมันจะเข่ากล้องเลย บอยไม้นี่
เจ็ดเอาล้านน้อย
สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัว
โดย
อันหันถูกคนมาอยู่ล่ะ ถูกอันนั้นแหละยังบ่ได้
ทางลูกหักเออ
เอองามแล้วเราเมียเป็นแบบ
อ่าเมียเพิ่นจากงานปานแต้มพี่น้องไอ้
บอกเลย โดย
ยังทำใจบ่ได้ปานใดที่น้องหลานเนาะก็ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าแม่นบ่
ลูกเมียเนาะ
ลูกลูกเมียเราก็บ่ได้ให้จักเทื่อ
แต่ว่าชนะหายนะ
เลยเบิ่งทางโทรศัพท์เนาะ มาแล้วตัวข้าว
ผมซื่อน่ะ
ยังมึงตะเต้าเลย
ธรรมดา มันก็มันก็อ้อยเนาะคนเศร้าหน้าเนาะ
เป็นได้หาว่าเห็นตัวจริงน้องเห็นคือในโทรศัพท์อยู่บ่
คืออยู่
ตัว
น้อยตัวเล็ก
ตัวน้อย
แกงก็ได้หัวที่ขาด
เป็นบ่เนาะบาดนี้
เป็น
คนขับกันแล้วบาด
คนสิแบบตัวน้อยเสียงก็พูดเบาๆหน่อยคือในคลิปเลยแหละ
งานบ่ได้ให้บ่นะได้คือบ่ได้ยินได้เด้อ ให้บ่ ให้แน่
เอานมหยังก็ลูกก่อน นมข่อยหรือนม หรือนม
กล้องแดงๆดูโปไปจักบ่ดูโปบ่หรือ น่าสิแม่นแบบนั้นน่ะกล้องแดงเมื่อกี้เพิ่นเอากล้องมาทิ่มน่ะ
นมมีหยังซื้อนม
แม่นดูโปนะ
นั่นดูแลดูโปเนาะ
แม่น
ดูแลดูแล
เมืองไทยแล้วห้าง
บ่แม่นเด็กตัวเด่นมันบ่แม่นสีแดงนะกล้องมัน
สี
ใช่สีฟ้าดูโปสีแดง
ดูโป
ดูแม่ดูโป
เข่าได้ฉันต้องมีเข่าเบิดบ่นะยังอยู่เนาะ
เข่านะจะแนะนำบ่ให้ป้อนเนาะหกเดือนจัง
คือคือคือเมืองไทยนี่ เกิดแรกๆเขาสิบ่ป้อน
แม่น
อันมื้อนั้นผมเห็นผู้ใดบ่ป้อนตัวน้อยๆนี่
เพิ่นนั่นแหละป้อน
โอ้ผู้ผู้เฒ่า
ตีเข่าเพิ่น
อ่าน้าสาวเพิ่น
เออ
น้าสาวเพิ่นครับ
เพิ่นยัดเขายัดเขาเนี่ย เด็กซั่นนี่
เพราะว่าอ่า
อีพ่อเลี้ยงหลานอยู่บ้านเนาะสิกินตั้งแต่ ซ้ำนี่นี่หาหกหาสามเดือนสี่เดือนนี่คือน่าจะกินแต่นมก่อน
เพราะว่าทางบ้านเฮานั่น
เขา
มันก็บางคนก็เฮ็ดได้บางคนก็เฮ็ดบ่ได้ตัวนี้นะครับ
แต่ว่าอีพ่ออีแม่เฮาอั่น การเลี้ยงลูกเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ
ครับ
อ่าซุมื้อนี้มันแบบวิวัฒนาการจังไดแต่ว่าเด็กน้อยบางคนมันก็กระเพาะรับบ่ได้
แม่นแม่นแม่น
เด็กน้อยบางคนก็รับได้
อันนี้ที่แรกก็บ่อยากป้อนหรอกเนาะเพราะว่าอันนี้บ่เห็นแม่เพิ่นได้เด็กน้อยมันให้
เออก็นั่นล่ะก็ป้อนน้อยแต่ว่าเพิ่นผมว่าเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็คือ จุดใจอ่าจุดที่จริงเพิ่นก็อยากให้หลานอิ่ม
จะได้บ่
ให้หลานอิ่มแต่ว่า
เพราะว่าเด็กน้อยมันหิวมันหายเลย เนาะ
ลาไห้คุณฮู้ความเหนือเนาะ
แต่เมื่อวานทางน้องก็ได้มาบอกเพิ่นแล้วว่าหยุดโกนเข่านะ ให้กินนมไปโกน แม่นบ่ได้ป้อนที่นะ อันนี้เนาะบ่ป้อนก็ยา เพราะว่านมผงกับนมแม่นี่
มันต่างกัน
ผงมันต่างมันจะอิ่มเลยแม่นบ่ล่ะ ถ้าคนคุ้นเคยมันสิง่ายนะ พยายามเนาะแต่เพิ่นก็ลดลงแล้วเด้ ยังไงเนาะ
ถ้าว่ามันบ่ให้ก็บ่ป้อนบ่เป็นหยังเนาะ
บ่ให้ก็บ่เป็นหยัง
งวดหน้าห้าโมงพ่อใหญ่มากหมู่พวกพ่อใหญ่ก็สิกลับมาแวะเวียนเรื่อยๆสิกลับเอาของฝาก
แม่เพิ่นก็เสียไหม
โดยโดย คือว่าสิมีอัน งานบุญเกิดขึ้นเนี่ยได้อันอ้ายเอ้ยนี่ เพิ่นสิเฮ็ดบุญนะ
เพิ่นเช็ด
เพิ่นสิเฮ็ดบุญ
มือใดเร็วๆนี่บอก
มื้อแฮมสามค่ำสามค่
แม่สาม ก็วันนี้วันนี้
ำก็บ่ได้ไล่วันที่ซ้ำบ่ยังไงมื้อนี้จักจะค่ำมุ่งมื้อนี้สิบบ่สิบเอ็ดบ่
ครับ
ก็ยังบ่โดน
ยังบ่โดน
สี่ห้ามื้อ
คิดซ้ำนะ
โอ้ยมันคือจ่อแต่เนาะมันจะได้จังสิกลับ
กลับไปเราจะได้กลับมาอีกได้หน่อยเนาะ
เดี๋ยวก็มีโอกาสมาเรื่อยๆล่ะเพราะว่าวางแผนไว้ได้มาเรื่อย
ก็เฮ็ดเร็วแน่
โมบ่ทันมากหลายอยู่
ๆแต่ว่าก็
อ๋อเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมมายาม
เดี๋ยวว่าเราหลายคน
เลย
ขนาดกล่องนั้นยังเก็บไว้อยู่ว่าจะละกล่องนมน่ะ แต่แต่ยังบ่ซื้อเลยมันบอก
บ่ยากดอกเดี๋ยวก็ยูทูบเบอร์เพิ่นสิจัดเอง
กันถ่ายรูปส่งมาให้ได้ดอก
ครับผม
เพราะว่าคำว่าเด็กน้อยกินนมนี่ถูกบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเปลี่ยนนมอื่นเนี่ยเด็กน้อยเจ็บท้องเจ็บหยังนะ
ให้ให้ให้เพื่อนมาถ่ายให้ให้นั่งหน่อยถ่ายให้ก็ได้
ถ่ายรูปเพิ่น
นี่ล่ะถ่ายรูปให้ดู
ถ่ายหลายคนเว้านำผู้เฒ่าเฮ็ดบ่อยากเป็น
ถ่ายเป็นรูปเนาะ
ถ่ายมาคน
ใช่เป็นวิดีโอบ่
กระลาม
วิดีโอใช่ครับ
วิดีโอ
ใช่นะ
ได้เป็นวิดีโอได้
ที่กล้องเด้งเขาได้เปิดให้เจ้าจ้ะกล้องเด้งออกได้ตอนเจ้ามาตั้งไว้
ใช่เป็น งานให้มันเห็นหน้า
เอ้าทั้งคุมเล่านี่วัดหัวแถวนี้เถื่อได้
มีคนแต่หน้าบ่เนาะ
แม่น
ไปอะไรติดนี่วะ
ก็สิมาตั้งแต่เพิ่นเสียมื้อแรกแต่ว่ามันรวมปีบ่ทันได้
อยู่คนละหมอง
คนละบอกได้มาประทับเนาะ
เห็นเห็นจะได้คลิปนี่แหละ เออได้บอกกัน
เนาะ
เป็นยังไงอ้ายมาเที่ยวนี้ทางยูทูบเบอร์เฮา
หลาย
ต้อนรับ
ปลื้มใจอบอุ่น
น้องใจหลาย
อบอุ่นเลย
หลายคนที่คิดหลายคนที่คิดไว้
โดย
มีแต่รอยยิ้ม
ถือว่ามาเที่ยวนี้ก็บ่ผิดหวังเนาะ
บ่
ครบหน้าครบตาหลายคน
บางนี้
ได้คิดเลยว่าว่าจะได้เจอหลายปานนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวมันเกินเกินคาด
อุ่นเลย
น้องหนิงได้สละเห็นทางเพิ่นมากะ
ดีใจมีคนมาเยี่ยมมายามยังบ่บ้างบ่ถิ่มเฮาแล้วล่ะเนาะยังหัก
หลาคนไทยหลายคนที่ได้ตวนเจ้า แต่ว่าเพิ่นก็หาโอกาสมาคือกัน บางคนมาบ่ได้เพิ่นก็เบิ่งนำกันกับหมู่คนใหญ่
เพิ่นคิดอยู่แต่ว่ามากว่าได้
เกือบทั่วโลกบ่ว่า
มีธุระทุกคนเนาะ
เทียบอยู่ไสเพราะว่าน้องหญิงน้องหญิงเป็นตะลุโตนแล้ว เป็นตะลุโตนนั่นนะพอกำซ้ำกำซัดวันนี้ก็ให้หายโรคหายภัยให้สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวสิ่งใดให้ก็ให้จากออกไปสาธุเด้อพระผู้เจ้าที่พระแม่นางธรณีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สถานแห่งนี้ขอให้ดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวน้องมีแต่ความสุขความเจริญหากมีสิ่งสิ่งใดคิดมุ่งหวังทำลาย และคิดร้ายต่อชาวครอบครัวของน้องนี้ก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลใจศัตรูร้ายให้กลับกลายเป็นมิตรที่ดีสาธุ
สาธุ
โดย
ดวงพลังทั้งยูทูบทั้งคนทั่วโลกให้ยีหลาพอแต่สิ่งดี
เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นนะน้องเพิ่นพี่น้อง
เดี๋ยวนาจะได้มาหลายกว่านี้อยู่หรอก
ๆ
มาเองเลยเด้อแต่น่ะเด้อ
ขับบ่เป็น
เบิ่ง
มันขับรถเล่นมันขับบ่เป็น มันยากตอนแซงนี่แหละ
สิปลูกได้บ่
คุยกันไปเรื่อยๆซ่อนกันได้ไปใกล้ๆข้าแล้วทั้งให้เพิ่นปลูก
มันขับเลนเดียวกันได้ว่ามึงขับรถมาคันเดียวกัน
ว่าสมควรเวลาส่ำใด
เลยตามสบาย
นี่ไหนก็ได้นี่ไหนก็ได้ครับ
ปลูกเลยตามสบายจ้ะโอ้ย
กินน้ำใจเล็กๆน้อยๆลูกเอ้ย
เดี๋ยวมาใหญ่ไปแล้ว
ความอันนี้เขาดีใจแล้วโอ้ย พ่อบ่ปัญหาเนาะทางนี้เนาะ
มาหาใหม่ ได้มาที่นั่นมาหลาย
จับบ่ได้อะจับจับน้องนิงแม่จับโตเด้อโอ้ย
เนี่ยเด้อ
ใจเป็นพี่เป็นน้องกันน้อยเนาะ
เราก็พูดเดี๋ยวไอ้ดีขึ้น ร้านน้อยเด้อ
โดยโดยโดย
ร้านน้อย เอฟ ซี มาจากฟังไทยครับผูกร้านน้อยฟังหน้านะครับเด้อ
ก็เป็นสหาย หลายเนาะ
เลขมาเมื่อกี้ก็
ว่าจะทำเป็นต้น
เท่าไรบ่เนี่ยเป็นเงินเป็นเงิน
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ งงแน่
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
หกแสนบาท
หกแสน
แม่คิดในใจว่าว่าเสียงดังให้ฟังอีกดู
ที่มาจากฟังไทยเด้อผูกร้านน้อยฟังลาว
ประมาณหกร้อยเนาะ
แต่หน้าตาหน้าคนไทย
เห็นแต่ในรูปในเฟซบัดนี้เป็นตัวแท้เลยดอกวันนี้
ดีกว่าเขา เริ่มเด้
สาธุแม่นะคะ
น้องเอ้ยเจ้าเป็นสาวนวลนางหน้ารีบ่มีผัวให้เป็นน้องทรงงสู้คำคำแม่เด้อลูกเอ้ย งามมื้อน้อยบางเด้งสิง่ายย่างไปทางใด ไฟเรือรถหรือเรือยนต์อย่าพอโจรคนหลาย เจ้าสิไปเหนือใต้ทางใดประเทศต่าง ให้ระวังแวดล้อมตามคนสู่เงาเด้ออย่าได้อุกอังเศร้าทุกโศกในใจเด้อให้พอแต่คนจริงใจ ในประเทศนี้หรือว่าประเทศใดก็แล้วแต่ จากนี้ไปเคราะห์ร้าย เคราะห์เป็นเวียนอย่ามาตอกอย่ามาไกลให้หนีไกลห่างเด้อลูกเด้อเอาแต่ความสุขเอาแต่ความเจริญเอาแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ครอบครัวเด้อสาธุเด้อผู้
ดีใจนำเนาะ
เจ้าก็คือทีมงานยูทูบเบอร์ที่มาต้อนรับ FC ที่เดินทางมาจากฝั่งไทยพุ่นแหล้วเนาะคือซุมอ้ายเพิ่นก็ เดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วก็มาแวะเยี่ยมยามถามข่าวข่าว ทางน้องนิงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคืออ้ายเพิ่นก็ ทีมงานยูทูบเบอร์มาต้อนรับเพิ่นก็หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ คืออ้ายเพิ่นก็มาเยี่ยมยามถามข่าวหรือว่า ผูกคอต่อแขนให้ทางน้องนิงกับอ้ายเพิ่นที่ภรรยา หาก็เสียชีวิตไปพี่น้องเอ้ยเนาะ คืออ้ายเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามถามข่าวๆแหละเนาะ
อีแม่เฮาไปใส่ก็ลูก
เพิ่นไปที่เขา
เออให้มีโชคมีชัยลูกเด้อ
เดี๋ยวเราจะไม่กินต้มไก่
เดี๋ยวนี้ที่นี่ไว้ก่อน
ยังที่นี่ยัง
ตีต้มไก่
แต่ว่าขอบบุญขอบคุณทั้งให้เป็นอะไรเนาะที่ว่าแวะเข้ามาเยี่ยมมายามทางครอบครัวของน้องนิงมาท่านครับโดย
ที่ว่าอินสงสารครอบครัวน้องหนิงเขาเนี่ยเยี่ยมเขามาดิ่งมา
โดย
ก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นสู้ต่อไปแม่
แม่น
กะทางอ้ายกะขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะไปทางใดกะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเด้อพอเด้ออ้ายเด้อเนาะกะทางเฮากะบ่มีหยังหลายด้วยความ ปลื้ม นี่เนาะ
ดีใจเนาะ
ดีใจ
ขอให้อ้ายเพิ่นไปเดินใต้ทางความตลอดปลอดภัยเด้อ
งานการเจริญถ้างานการ ที่เพิ่นเฮ็ดกันให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ เอาพี่พี่การงานเต้นเด้ สาธุดีๆมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
สมพรปาก
เนาะ
โดยการอวยพรบ่เก่งไงเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะ
แต่ทำมาเว้าได้แน่เนาะ
ขอบใจหลายๆทางเฮาก็
แม่น เอาโอเคบัดนี้เนาะทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปลงก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวเพิ่นอยากนั่งลมนั่งเด่นนำกัน
อ้าวสบายดี
ดีใจหลายๆได้รู้บอกกันนะ
มันมันใจมันต้องเอาใจนะ